เทพื้นนี่
สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านและท่านผู้ชมนะคะ
อายุครับผมสิบ่ได้ไปนะ ผมรู้ว่าป้าไปน้ำเพิ่นน่ะนะ
เราก็จะไป
ป้าออกมากินข้าว
สาบให้มันแล้ว
อืม
ตอนแรกมันสิได้เท่ยังมันแล้วนะสาบซุ่มนี่นะ
ไอ้ป้าให้เฮ็ดเวียกเด้อไอ้เพิ่นฮอดร่อนไฟเด้อ
บอกแซลมอนลงบ้านมาหาหุ้งต่ำห้า
นั่นหาแนวตัดเอากิน
ไฟให้เราแล้ว คนละปัก
ปรับปลั๊กไฟให้แล้วจะได้สะดวก
แซ่บปะต้นเนาะกินคำใหญ่ๆลูกเดี๋ยวไม่ทันป้าลูก กินคำใหญ่ๆลูก
มันจะเบิดติด
เห็นไหมป้ากินข้าวจะหมดกระติบแล้ว
เอาต้นน้ำไม้ปลาข้ามสายเอาไปให้กัน
โอ้ทำไมอัน
เวลาสั่งข้าวไข่เจียวแบบที่นี่เห็นน้ำไม้ก็เลย
ป้าหน้าบ้านเราบ่
ฮะ
ป้าหน้าบ้านเราบ่
เออ
หนูก็ตักแบ่งด้วยนะลูกข้าวอ่ะเออเดี๋ยวคนอื่นเขาจะได้กินด้วยแบ่งแบ่งกินแค่ไหน
ไว้เลยป้าในบ้านกินเด่น
อืม
ต้นน้ำไม้จำ
เพราะว่ายังได้ก็กินบ่เบิดนะ <laughs> บอกแล้วว่านั่งได้กินบ่เบิดนะ
ได้ไหมพ่อกินเลยว่า
แต่ป้าที่บ้านไว้กินครึ่งนึง
กินกาแฟแล้วหมดแล้ว
แม่แมวเข้า
โอเค แบ่งแค่นั้นนะ แบ่งให้ป้าที่บ้านด้วยครึ่งหนึงแซ่บบ่แจวเจ้าบ่มีแจวติมื้อนี้
ข้าวแดก
โอ้ยกินกันแล้วเข้มๆบ่กันบ่ปลาแดกกับกะปิ
มันนัวมันต้องตำเลย
กินข้าวกับปลาแดกมันนี่แม่แม่ต้องว่ากินเป็นบ่ลูก
ต้มน้ำไม้ยังสีนี่คือเบิ้งนี่จุ่มมัน
เออ
แซ่บนัว
หรือกันโอตวากระตำแจวนี่
ต้นออ
ต้นอ่องงต้นอ่องง
ต้นอองง
โอตวาเจ้ากระตำแจวเนี่ย
อันน้ำไม้ทั้งสียังสีแล้วก็
เออ
ตุยตุยยังค่ะตุยปลาแดก
อืมว่าขึ้นลองกินดูนะ ปลาแดกปลาแดกราดดิลูก
เอาไหนสมุดที่ดู
ที่ไหนเราโจทย์เลยนะ
เล็บก็หลายสีสบาย
โอ้ยนั่งไปทำเล็บก่อนได้ค่อยมาเลย
เออ
ลงไปด้วย
อยู่กับไอ้เปียกได้ตรงนั้นอยู่กับไอ้ไม่หน่อยได้
ลุงไปกับเขาเอาไปกับไอแนนแนนพาไป
ไปยัง
ไปซื้อของ
อืม
แนนกินข้าวที่ร้าน
ไปซื้อของไอ้ไม่ก๋วยเตี๋ยวมือนั่นบ่ เออสวมันก็ต้องเตรียมของแล้วมื้อนี้ป้ามันก็ต้องเตรียมของให้ก๋วยเตี๋ยวมื้ออื่น
ลุงไปอยู่บ้านเนี่ยกูสิ
ป้ามันก็ต้องเตรียมของแล้วไอ้แน่นน่ะพาไปซื้อแล้วเตรียมก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็บ่เป็นหยังข้อยก็สาบไปเรื่อยๆแหม
บ่ไอ้ ก็ให้ป้าร่อนไส้ให้ก่อนก่อนจะไปซื้อของหั่นน่ะ
โปรดโก้
เอา
ป้ารอนซ้ายทั่วกับลุงที่
ร่อนไส้ผสมปูนเด้อมื้อนี้เด้อ เอาตอบไปแน่ ตอบไปแน่เป็นกองเจ้าได้ดิ
มันเบิ่งอาหารกูกินนะมันสิมีแห้ง
เออกินแล้วบ่มีเลือดไม่มีอย่างเป็นแต่มีจะได้มีเหี่ยมีแห้งไง หรือน้องอ้อยจะอยู่ผสมปูนกับช่วยป้าลูก
อ้าว
สั่นเลยเหรอ
บ่สั่นแต่หัว
สั่นทั้งตัว
โต
แล้วเขาจะเอาไว้แกง อะไรวะ เออแกง ผักหวาน มีไม่ยาก
เป็นยังมันมียาชีอยู่
อ๋อมียาชีอยู่บ่ต้องห่วงบ่โอเค
ยาบอกจิ๊บจิ๊บชิ้นนี้
ยอดที่ประเทศบ้าน
โอ้ยาชีป้าดาป้าดา ถ้ากันผสมปูนเด้อมื้อนี้เด้อพี่ชัยเราไอ้ พี่ชัยเราไปเฮ็ดอย่างเด้เราถาบไอ้นั่นอย่างเดียวเด้เราถาฉาบอย่างเดียวเด้
อย่างเดียว
เออ
ไม่ได้ไปใช้แต่ประดาไปใช้บ้าน
เออ
ไอ้แน่นไอ้เปรี้ยว
เออ
โอ้
แต่ว่าไอ้นั่นไอ้เปรี้ยวมันติดพาเจ้าไปเที่ยวไปซื้อน้ำมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว
นี่จะผู้แข็งแข็งนะ
แล้วผม
แต่ว่าอันก้อนที่ไปก็ต้องอันผสมปูนให้ไปให้พี่ชัย
ต้องเอาผสมปูนกันไป
เออต้องผสมปูนไปพี่ชัยก่อน
ยายออกมาในเปิดมันพอดีนะสิยายชุดนี้
วันนี้ไม่ได้ขาย
สิเร่งสาบเร่งสาบชุดนี้
วันนี้ไม่ได้ขายวันนี้ ขายพรุ่งนี้ทีเดียว
แล้วการเว้นอีกจักสองมือที่เฮ็ดกลัวต่อ เออ เดี๋ยวพี่ชัยเป้าฉาบเด้อมืออื่นที่ขายแล้ว แล้วก็จะอีกสองมือเจ้าค่อยอันนั้น
แล้วหมดตรงนี้นะสาบภายในเด้ แต่ว่าอ่างสิเทไปมือแรกนี่
นั่น ละอีกสองมือความมาเฮ็ดต่อ เออ
ขั้นเป็นเส้นประเทศไปมันจะเป็นหมองเก็บประแดกนะ
นั่นแล้วครับนะเทไปเลย เทไปมือฮื้อจึงสิได้ปลูกกระเบื้องก็สิแล้วพอดี
เออ ต้องเทใบมือ
อีกสามมือแล้วพอดีครับ
ปูนมัน
ถ้ารวมมือนี้นํ
พี่ชัยต้องเทใบปูนมันเซ็ตโตกันเลย
แบบประดาเจ้าอยู่
อีหลีมันต้องให้ปูนเซ็ตโตอาสันถ้าจะเทเราจะปลูกกระเบื้อง
ตามก็ต้องทิ้งไป
ล่าว
มือหนึง
เออ น้ำซึมออกเบิด
มันก็ไม่ได้ว่าหยังกันเนี่ย
เห็นเจ้าแนมหนาคือจังสงสัยนะก็ได้อธิบายให้ทุกฟัง
หนาก็คือ
เทไปเทไปยังตามก็ต้องสองมือ
โอ้บัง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 มันแต่งตัวป้าแต่งตัวมันไอแต่งตัวมันสิมาผสมปูนป้า เบิ่งไม่แย่นะมันแต่งตัวสิมาผสมปูน
แต่มันคอยตัวผสมปูน
แม่ แต่งตัวมาผสมปูน
ตาบาดใจเลยเอออยู่ผสมปูนน้ำหนูแล้วจ้ะ
นี่แหละนี่แหละ
แม่นนี่ล่ะนี่ล่ะผู้ที่อยู่ผสมปูนน่ะ
ผสมปูนคอยตัวเนี่ย
อยู่ผสมปูนนำกันนี่ล่ะ สว เฮาน่ะ ข่อยร่อนทรายก็ได้ดอก
ผสมปูน
งานรำกระทันหัน
เออ
ที่โทรมาบอก
กินกับว่าปลาแดกไหมยาย
แม่เลยวันนี้ผลไม้
ไม่ วันนี้เขาก็เปลี่ยนแล้วกัน
อย่าพากันไปลักบักหุ่งหลังบ้านข่อยเด้อ
พรุ่งนี้ FC มา ลุงก็เลยไม่ได้ไป
โอ้ย เรามีโปรแกรมเลยนะ พาเจ้าตำบักหุ่งอีกแล้วน่ะ เออ กินแต่ถ้าบ่มีเลือดมียางไหม
ตำโลดสามน ตำสถานทุ่งเลย เพราะว่ามะละกอเราก็มีแล้ว
เพิ่มเราก็สิเด็ด
มันมีอยู่หน่วยหนึ่งหน่วยใหญ่
ฮะ
วันนี้ตำลูก วันหลังตำต้น
ไม่ ไม่ มันมีลูกเยอะ ลูกดก ลูกดก
นี่ยังบ้า
ของแม่ดาจนต้นจะโค่นแล้ว
แม่น
ทำไมไม่ห้ามใจเลย
โอ้ มื้อนี้
ป้าที่บ้านเหลืองแล้วเด้อ สุกแล้ว
เหลืองแล้วตำได้แล้ว
ไข่อัน
แต่ไว้กินสุก
จืดเลย
เออ ไว้กินสุก
เสียดายมัน
แม่น
แต่ว่ามันแซ่บในหลังบ้านของชีเลย มันแซ่บแล้ว
คนอื่นไม่แซ่บ หลังบ้าน
มันแซ่บเลย
ฟังแน่ เขาว่าหลังบ้านเจ้าแซ่บ
แล้วถ่ายไปเห็นแล้ว
มันแซ่บ มาหุงมาเฮิรนโตน่ะแซ่บ
ว่าแล้ววางแผนกันอีก
เออ วางแผนกันอีกแล้ว
สวนี่ล่ะวางแผนสิไปลักบักหุ่ง
อ้าว อันนี้ก็ลงมือแล้วนะคะ เฮ็ดหยัง ล้างอันนี้บ่ เตรียมพร้อม
ผสมในโฮมครับ
อ๋อ สิเอามาผสมในโฮมบ่
แม่น พ่อใหญ่แปะอยู่ให้เพิ่นผสมกลางแดด
อ๋อ เออ
แปะมาอยู่เขาผสมในโฮม
พุงสิได้ลดเนาะ
แม่น
มันละลายไขมัน
เพิ่นละเด้ครับ ผมสิกอ ผมสิเอาไม้อยู่ ไปกอเอาไม้ ไอ้ AI มันจับ
ไปดูในช่องคอยสิ ภาพสวยมากเลย
ผมสิถ่ายไม้อยู่
เออ
เพราะว่า AI มันจับลงภาพลุงพอดี ผมไม่ได้ไปเด้อครับ ผมสาบลุงแล้ว สาบตอนแรกทีนี้เทอ่างซิงแล้วนะครับ เพราะว่าป้าเพิ่นอยู่อยู่
โอ้ ถ้วยด้วย ถ้วยดูขนาดเลยนะป้า เอาถ้วยขนาดที่เหมาะสมนะ
ว่าแล้วแอดชัยก็ลงมือนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เรา สว ก็จะมาช่วยกันนะคะ เป็นลูกมือให้แอดชัยนะคะ